พอของมันแพงขึ้นพวกขโมยขโจรก็มาขึ้นค่ะบีเบาเลดแม้กระทั่งปาล์มกันหลักเทงไก่ค่ายกันแล้วนะคะซึ่งที่นี่เรื่องนี้ค่ะ
ครับ ครับ อ่า
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะแกก็ได้ลงพื้นที่ตรวจลานเทปาล์มค่ะเพื่อที่จะติดตามมาตรการสกัดกลุ่มมิจฉาชีพลักลอบตัดปาล์มไปค่ายก็ปรากฏพบว่าทุกแห่งให้ความร่วมมือค่ะและการมีการยืนยันตัวตนก่อนการซื้อค่ายด้วยนี่ก็เป็นระบบในการป้องกันการลักตัดปาล์มนะคะนายวิชวุฒิจินโตค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีลงพื้นที่ตรวจสอบลานเทปาล์มหลังจากที่ว่าจังหวัดเนี่ยมีการออกประกาศเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
ครับ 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 ครับ
เรื่องของการยืนยันตัวตนในการจำหน่ายพ่นปาล์มน้ำมันเพื่อที่จะแก้ปัญหามิจฉาชีพลักขโมยตัดปาล์ม ถึงจะเป็นปาล์มน้ำมันของเกษตรกรในพื้นที่ส่งผลทำให้เกษตรกรชาวสวนปาล์มได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากค่ะจุดแรกเลยที่ว่าท่านผู้ว่าได้ลงนะคะก็ไปที่น่องจอกปาล์มค่ะที่ว่าอยู่ที่ตำบลถาสะทรอำเภอพุนพินก็พบว่าที่ผ่านมาเนี่ยเกษตรกรที่ว่านำปาล์มมาขายเนี่ยเป็นคนรู้จักกันอยู่แล้วคุณหน้าคุณตากันอยู่แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงอันนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นคนกันเองมาค่ายก็ไม่ค่อยพบปัญหาคนที่ว่าลักตัดปาล์มนะคะแต่ถ้าว่ามีคนแปลกหน้าทางลานเทนี่ก็จะมีการตรวจสอบเพื่อความชัดเจนกันก่อนค่ะ
ครับ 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 ครับผมจุดที่สองนะครับไปที่ทักษิณปาล์มจำกัดนะครับมาเป็นธุรกิจเป็นบริษัทใหญ่ทีเดียวนะครับมีธุรกิจปาล์มน้ำมันครบวงจรซึ่งที่ทักษิณปาล์มนี่ก็จะมีการรับรับซื้อปาล์มเป็นจำนวนมากนะครับพอมีโรงการโรงงานสกัดเป็นของตัวเองก็เลยต้องซื้อให้ได้มากๆนะครับ
ค่ะ
ได้บอกว่าผู้แทนตัวแทนของบริษัทนะครับก็ได้ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับที่ได้ออกประกาศดังกล่าวพอที่ผ่านมาบริษัทนี้ก็ได้มีการทำระบบยืนยันตัวบุคคลอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่พอมีการออกประกาศดังกล่าวมานะครับนะจังหวัดทำทำให้เกษตรกรเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของระบบการยืนยันตัวบุคคลและให้ความร่วมมือกับบริษัทเป็นอย่างดีนะครับเพื่อช่วยปิดช่องว่างในของมิจฉาชีพนะครับที่จะนำปาล์มมาที่ลักมาขายนะครับ
อืม ค่ะพอจุดสุดท้ายค่ะไปที่ลานเทเรียนปามทองค่ะก็มีการนำประกาศของจังหวัดมาติดที่ข้างหน้าที่ว่าจุดลานรับซื้อปาล์มกันนะคะเพื่อที่จะแจ้งให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยรู้ถึงมาตรการ
ครับ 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 ครับ
พี่น้องเกษตรกรก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะที่สำคัญนะคะพอว่าออกใบเสร็จก็จะมีการระบุรายละเอียดกันว่าเลขอะไรเลขทะเบียนรถที่ว่ามาค่ายนี่เลขอะไรและก็ชื่อคนที่มาค่ายนะคะระบุไว้อย่างชัดเจนเรื่องนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้กล่าวขอบคุณผู้ประกอบการทั้งสามแห่งที่ว่าท่านได้ลงพื้นที่นะคะที่ว่าปฏิบัติตามมาตรการที่จังหวัดกำหนดพร้อมกับข้อให้ช่วยเป็นหูเป็นตากันค่ะเพราะว่าปัญหาการลักตัดปาล์มสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามนะคะเชื่อว่าถ้าหากว่าเจ้าของลานเทและก็ผู้ประกอบการถูกแห้งให้ความร่วมมือก็จะทำให้ปัญหาการลักตัดปาล์มนำไปขายเนี่ยหมดไปเพราะว่าคนที่ว่า
ครับ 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 ครับ
ลักตัดปาล์มก็จะไม่มีพื้นที่ในการนำปาล์มไปขายนั่นเองค่ะ
ครับผมนะปาล์มไม่ใช่ว่าพอตัดไปแล้วเอาไปกินได้นะนะมันต้องเอาไปขายอย่างเดียวนะครับถ้าทีรับซื้อไม่ซื้อนะครับก็ไม่มีคนลักนั่นเองนะครับแต่ว่านอกจากเรื่องของการลักตัดปาล์มแล้วเนี่ยลักตัดปาล์มมีปัญหากระทบมากว่าเรื่องของการที่เจ้าของสวนเสียตังค์อย่างเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อีกส่วนต่อมาก็คือว่าปาล์มที่เป็นลักตัดมันต้องแคบๆตัดซึ่งมันก็ได้ปาล์มไม่ดีไม่มีคุณภาพไปถึงก็ไปค่ายก็ทำให้เปอร์เซ็นต์น้ำมันตกต่ำนะครับนอกจากคนลักแก้วก็ตามคนเจ้าของสวนเองก็ยังคงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของการตัดปาล์มสุกนะครับมีคุณภาพมีลูกหลวงแล้วนะครับอ่าสามสามถึงห้าเมตรก่อนนะครับแล้วก็คอยตัดเลือกปาล์มที่มีสุกเต็มที่จะได้เปอร์เซ็นต์น้ำมันสูงๆ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม